ทำไมเราถึงต้องเข้าร่วมนะครับ ถ้าเราพูดหัวข้อนี้ไม่ได้นะครับ เอางี้เลยนะ ถ้าใครพูดหัวข้อนี้ไม่ได้ จะเชิญคนไม่ได้ เก็ตเลยนะ ถ้าใครพูดหัวข้อนี้จะคุยกับคนไม่ได้ แล้วคุณจะไม่สามารถดึงดูดคนได้เลย มันสำคัญระดับนี้เลยนะ ทำไมคุณถึงเข้าร่วมคำถามนี้นะครับ มันจะถูกถาม ตัวเราต้องถามตัวเราเองก่อน นะ ตัวเราต้องถามตัวเราเองก่อน ทีนี้เรามาดูนะ มีวิธีการง่ายๆนะครับ อันนี้ทุกคนจำนะ เดี๋ยวจะให้เขียนนะครับ จะให้เขียนนะ แล้วจะมีการตรวจด้วยนะครับ จะมีการตรวจด้วย วันนี้นะฮะ เราไม่ปล่อยนะ เราคือไม่ใช่บอกเฮ้ยเรียนผ่านแล้วก็ผ่านเลยนะครับ ทุกคนต้องทำงานด้วย ทุกคนต้องทำแบบฝึกหัด แล้วต้องส่งงานด้วยนะ เฮ้ยเอาแบบนักเรียนเลยเหรอใช่ใช่ครับ ต้องเอาแบบนั้นเลยนะครับ ทีนี้วิธีการกระบวนการในการเขียน Why I join เนี่ย ถ้าเราเขียนไม่เป็นนะครับ เราก็จะเชิญคนไม่ได้ ถ้าเราไม่สามารถพูดด้วยวาจาออกมาปุ๊บ มันก็จะเชิญคนไม่ได้ ผมก็เลยมีหลักการให้ 3 ตัวง่ายๆ ชื่อว่า I am ก็ I am นะครับ I am I คืออะไรครับ นี่คือ I นะ ตัว I นะครับ ตัว I นี่ครับ ทีนี้ในการประเมินตัวเองนะครับ I คือ I เท่ากับฉัน ฉันเป็นใครชื่ออะไรเรียนอะไรมานะครับ มีประสบการณ์อะไรมาบ้าง นะครับนะเก่งในเรื่องไหน ก่อนเข้ามาร่วมเคยทำงานอะไรมาก่อน นะ แล้วก็ เราเป็นคนที่มี ความอยากมีอยากได้อะไร เอาความจริงนะค่อยๆคิดเราอยากได้อะไร ความฝันของเราอะเป้าหมายของเรานะครับ เราอยากได้อะไร อันดับแรกนะครับ ตัว I ก็คือการประเมินตัวเองนะครับ การประเมินตัวเอง นะการที่จะถามตัวเองนะครับเขาเรียกว่าเราจะเข้าสู่การวิเคราะห์ตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้น นะหัวข้อในการเขียน Why I join นะครับ เราเป็นใคร เราชื่ออะไร เราเรียนอะไรมา เรามีประสบการณ์อะไรมา เราเก่งเรื่องไหนนะครับ แล้วก็ ก่อนที่เราเข้ามาร่วมงานเนี่ยนะครับ เราทำงานอะไรณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ไม่ต้องย้อนกลับไปอดีตนะ เอาสั้น ๆนะครับ เอาประมาณ <coughs> ที่ก่อนหน้านี้พอประมาณนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่แชร์ประสบการณ์ตั้งแต่วันเกิดไม่ใช่นะครับ เอาแค่ว่าก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เรามีความฝันส่วนตัวของเราเนี่ยคืออะไรบ้าง อยากมีอยากได้อะไรนะครับ นี่คือประเด็นนี้นะ จบนะ จำได้นะครับเอาแคปไว้หน่อยแคปหัวข้อนี้ไว้หน่อยครับ แคปไปเลยนะครับ จะได้รู้ว่าประเด็นที่ต้องเขียนคืออะไร ตัว A ตัว A นะครับ ตัว A แปลว่า analysis analysis นะครับ analysis แปลว่า วิเคราะห์ เฮ้ย เราต้องมาวิเคราะห์ตนเองหน่อยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับความฝันนะครับ กับเป้าหมายที่เราต้องการ คือเรามาวิเคราะห์ดูซิว่า คือความฝันเป้าหมายของเราเนี่ยมันคืออะไรนะ ทีนี้เราก็มาถามดูว่างานที่เราทำเนี่ย มันสามารถตอบสนองความฝันได้ไหมในข้อหนึ่งใน I อ่ะ I ต้องการอะไร U ต้องการอะไรนะ I ต้องการอะไร ฉันต้องการอะไร แล้วงานที่เราทำเนี่ย มันรู้สึกยังไงกับงานที่ทำชีวิตความเป็นอยู่มันเป็นยังไง รายได้มันเป็นยังไง ครอบครัวเป็นยังไง ความรับผิดชอบเป็นยังไง วิสัยทัศน์ที่เรามองเห็นนะหรือว่าวิกฤตเกิดขึ้นอะไรบ้าง อันนี้คือการไปวิเคราะห์ตัวเราตัว I นะ แล้วก็เขียนออกมานะครับ เช่นเราทำงานบริษัทอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีภาวะมีสภาวะนะเขากำลังจะลดงาน เพราะว่า งานมันน้อยลงออเดอร์น้อยลงนะครับ จึงทำให้มีผลกระทบกับงาน อีกอย่างหนึ่งนะชีวิตเราอายุเราก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นแล้วนะครับนะมันก็ใกล้เกษียณเต็มทีแล้ว หันไปดูเงินออมเงินเก็บมันก็ไม่มีนะครับเราเป้าหมายชีวิตอยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มาดูว่ามาวิเคราะห์ดูว่าเฮ้ยตอนนี้รายได้ของเราเนี่ยมันไม่พอนะครับนะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เราก็เลยจำเป็นบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะมองหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาชดเชยมาเพิ่มเติมกับครอบครัวของเรา อย่างนี้ครับ อันนี้คือวิเคราะห์แล้วนะ ทีนี้มาเป็นข้อที่4เอ้ยข้อที่ 3 ตัว M ตัว M นะครับ ตัว M คือ motivation แรงจูงใจ สาเหตุที่เราตัดสินใจเข้ามาร่วมตรงนี้คืออะไร สาเหตุที่ผมเข้ามาร่วมงานกับกิฟฟารีนก็คือว่าบริษัทกิฟฟารีนเป็นบริษัทที่มีความมั่นคง เห็นไหมครับ คุณต้องพูดตรงนี้ให้ได้ ถ้าพูดตรงนี้ไม่ได้คือจบเลยครับ ปิดเสื่อเลยทำอาชีพพวกนี้จบทำไม่ได้ ไปทำอาชีพไหนก็ไม่ได้ ถ้าคุณจะสปอนเซอร์คนนะ คุณจะขายไอเดีย คุณก็ทำไม่ได้อ่ะทีนี้เราก็บอกเฮ้ยที่ผมตัดสินใจเข้าร่วมกับกิฟฟารีนเนี่ยเพราะกิฟฟารีนมีอะไรดีเหรอ และทำไมต้องเป็นทีมล่ะ ทีม GCAT มันมีอะไรดีวะ ผมก็บอกจุดเด่นไปแล้ว เฮ้ยกิฟฟารีนทีม GCAT เขาทำงานเป็นทีมนะเว้ยมันช่วยเหลือกันเราไม่ได้ทำงานคนเดียว เราไม่ได้โดดเดี่ยว เราทำงานออนไลน์ทำง่ายด้วย เสร็จแล้วเนี่ยระบบเป็นยังไงวะเฮ้ยระบบมันก็เข้าถึงง่ายด้วยนะ ผมก็รวบรวมให้หมดแล้วอะจากที่ผมสอนมาทั้งหมดนะครับ ถ้าใครบรรจุความรู้เข้าไปทั้งหมดปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาเขียน Why I join ได้เลยครับ เอามาเขียน Why I join ได้เลย ระบบมันดียังไงเฮ้ยมันสามารถคนทุกคนเนี่ยสามารถทำงานได้ด้วยนะแล้วเราไม่ได้ลงทุนอะไร แล้วก็ระบบการทำงานตรงนี้เนี่ยเราใช้ระบบบริษัทแม่100%เลย เนี่ยครับเราก็เอามาขายเขาเรียกว่าขายระบบ เอาบริษัทมาขายเอาทีมมาขายตรงนี้มันจึงเป็นเหตุผลทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจเข้ามาร่วมงานตรงนี้ วันนี้คุณยังไม่ต้องมีรายได้มากๆเป็นแสนจากกิฟฟารีนแต่คุณพูดตรงนี้ได้ดีอ่ะมันจะมีคนเข้ามาร่วม บางคนบอกว่าก็ใช่สิพี่ผมยังไม่มีรายได้เลยผมจะพูดได้ยังไงเอ้าคุณก็ขายแนวคิดไปสิ คุณไม่จำเป็นต้องขายไอเดียขายเงินที่คุณได้ไม่จำเป็นเลยแต่ถ้าไอเดียคุณดีอ่ะ เขามา ผมเข้ามาร่วมกิฟฟารีนเพราะว่าแผนกิฟฟารีนเนี่ยมันตอบโจทย์แล้วบริษัทก็มีความมั่นคงด้วยแล้วมี ตัวอย่างของความสำเร็จที่เรามองเห็นด้วย นะครับแล้วก็มีสินค้าที่มันหลากหลายซึ่งมันจะทำให้ธุรกิจเรามีความมั่นคงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแต่ทีมของเราเนี่ยมันก็ทำงานกันเป็นทีมช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันมีระบบในการทำงานที่มันเอื้อ ต่อความสำเร็จนะพี่ คนมันก็อยากมาแล้วอะ ถ้าเราพูดเป็นนะครับ อันนี้คือแรงจูงใจนะครับนะจบตรงนี้